ไปที่ร้อยเอ็ดครับชาวบ้านตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านครับกำนันและก็ตำรวจนะครับหลังเข้าใจว่าถูกพฤติกรรมข่มขู่จากแก๊งยี่ปั้วครับว่าบ่ต่อสัญญาเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักแบบดิจิทัลครับ เนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวกลับไปที่บ้านหน้าชมนะครับตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับชาวบ้านหน้าชมหมู่ที่สิบหกและสิบสามตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็คือนางบัวไข่นันทโคตรอายุก็เจ็ดสิบสามปีแล้วล่ะครับและก็นางทองคุณมุ่นสารนายตะวังลุงแจงและคณะเดินทางมาขอความคุ้มครองจากผู้ใหญ่บ้านกำนันและตำรวจที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหกตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยมีนางอาทิตย์แถวหน้าชุ่มผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหกนายวิษณุมาลีรัตน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามนายสายันพรหมนิกรกำนันตำบลแสนสุขพันตำรวจโทสมโพธแสวงแก้วรองผู้กำกับการตำรวจสอบสวนสภ.พนมไพรให้กำลังใจและเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยเพื่อให้เกิดความเข้าใจทั้งสองฝ่ายจากการเกิดเหตุการณ์ที่ชาวบ้านนะครับเรียกว่าข่มขู่จากนายทุนโดยมีเจใจเป็นหัวหน้าครับเป็นคนภาคกลางและครับมีคณะที่เป็นชายฉกรรจ์เว้าเสียงดังครับซักไล่เต็มโตมาพร้อมกันหนึ่งคันรถตู้และกับฟอร์จูเนอร์อีกหนึ่งคันเพื่อให้ไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยพร้อมสแกนใบหน้านะครับที่ห้างโลตัสสาขายโสธรมื้อวานนี้นะครับแล้วก็ยึดบัญชีเอาไว้ ไปในการรับโควตาสลากกินแบ่งรัฐบาลดิจิทัล จนมื้อนี้ยังมีการนำหาไทยบ้านหมู่สิบหกและก็หมู่สิบสามนะครับที่ได้รับสิทธิ์ จากกองสลากเนี่ยนะครับไปเปิดบัญชีให้กลุ่มตนเองเพื่อที่จะนำโควตานะครับไปรับลอตเตอรี่ต่อไปวางสันนะครับ
เพิ่นก็เลยไปสอบถามข้อมูลจากผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็เลยรู้ว่าชาวบ้านได้ลงทะเบียนเป็นผู้ขายสลากดิจิทัลในปี หกห้า ซึ่งแต่ละบ้านก็สิมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์สิลงทะเบียนกันอยู่ศาลากลางบ้าน มีผู้นำหมู่บ้านและก็กลุ่มคนบ่ตอนนั้นบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใด มาลงทะเบียนในระบบออนไลน์ให้
อืม
จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เพิ่นก็มีการประกาศผู้ที่ได้รับสิทธิ์ แล้วแต่ว่าผู้ใดสิได้ตามประกาศได้คนละห้าร้อยใบ ขายผ่านแอปเป๋าตัง ปรากฏว่าเวลาที่ชาวบ้านไปเฮ็ดสัญญาอยู่ที่กองสลาก กลุ่มที่รับลงทะเบียนให้ตามหมู่บ้านต่างๆ เพิ่นสิมาอ้างขอรับสิทธิ์ ว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนคีย์ข้อมูลลงทะเบียนจะต้องได้รับสิทธิ์
อืม
แต่ว่าเอาสิทธิ์ชาวบ้านมาบริหารจัดการทั้งเบิด
ครับ
ถ้าผู้ใดยอมก็สิได้เงินรายปี แล้วแต่สิให้ สองพัน หรือว่า หมื่นห้าพัน หรือว่า สองหมื่นห้าพัน ต่อปี จากกลุ่มนี้ล่ะค่ะ
อืม
โดยสิมีการยึดบัญชีธนาคาร สแกนใบหน้า เฮ็ดระบบในโทรศัพท์เก็บไว้บริหารเอง แต่ถ้าผู้ใดบ่ยอมเวลาไปกองสลาก สิมีการริบบัตรคิวบ่ให้เฮ็ดสัญญา ชาวบ้านก็ขาดสิทธิ์หลายคนเลยทีเดียวค่ะ
อืม ก็มาไกล่เกลี่ยกันเนาะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าปัจจุบันเรื่องของการซื้อสลากนะคะ ถ้า เฮาเนี่ยเป็นผู้ซื้อที่ดี
อืม
วันที่สิบหกหรือว่าวันที่หนึ่งเข้าไปเบิงเบิดเลยนะเกลี้ยงนะคะเพราะฉะนั้นผู้ใดที่ได้โควตาในการขายห้าร้อยใบเนี่ย
ครับ อืม
เฉลี่ยแล้วได้จักบาทล่ะต่อเดือนต่องวดนะคะก็สิเป็นรายได้
ครับ มันก็มีกำไรอยู่ อืม
แมน
ครับ แต่ว่าบัดนี้ก็ลางเที่ยก็กองสลากเนาะ
อืม
เลขออกมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นวางขายแล้ว ลางเที่ยมันก็ไวโพดนะ
ค่ะ อืม
เราบ่ทันฝัน
ตีแต่ว่าแต่ว่าลางเทื่อเขียนไว้เด้
อืม
ข้าพเจ้านี่เขียนไว้สมมุติว่าวันนี้มีเลขเขียนไว้ก่อนโน้ตไว้โน้ตไว้
อืม
พอหอดมือเพียสองหน้ากระดาษพอไปหาในแอปเบิร์ด
เบิด
อืม
อืม